အားလုံးမင်္ဂလာပါ။ဒီနေ့ကျွန်တော်စဖြစ်ပါတယ်ဒီနေ့ကတော့ကျွန်တော်တွေ့ရတာဝူတာပါတယ်ဒီနေ့ကိုဒီနေ့မှာသင်ခန်းစာဆက်နည်းကိုလေ့လာကြပါတယ်နော်โอเคนะครับสวัสดีครับผมชื่อซับนะครับวันนี้มาสอนบทเรียนที่สิบสองในเรื่องของสระนะครับสระอะไรเอ่ยเราจะมาอธิบายกันนะบทที่สิบสองเป็นเรื่องของตัวยะปิ้งตัวนี้นะครับเราอ่านว่ายะปิ้งวะซอยนะครับยะปิ้งวะซอยส่วนตัวนี้นะครับเราเรียกว่ายะยี่ยะยี่วะซอยเนาะโอเคอีกรอบหนึ่งตัวนี้เราเรียกว่ายะปิ้งวะซอยตัวนี้เราเรียกว่ายะยี่วะซอยโอเคเนาะเตชามาทาเนาะเตชานาเทานะคะมาทาเนเดเนาะมันมีล่ะจำได้ไหมมันมีบูมายาดอบูเนาะมันมีแดบจำให้ได้นะกันเนาะโอเคเลจียาเซนนี่เบโลชียแล้วจะเราเปียวแค่ไหมนะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะมาคุยกันมาอ่านให้ฟังนะครับคำนี้นะครับผมจะอ่านให้ฟังนะครับคำนี้อ่านว่าอ่าผิดอีกแล้วคำนี้มีจุดสองจุดนะครับแปลว่าเจนะคำนี้อ่านว่าเจเจเจจัวจัวจัวชเวชเวจเวจเวชเวชเวชเวมวยเราจะเข้าไล่สู่เมเนาะชเวชเวจัวจัวจัวชเวชเวจเวจเวชเวชเวชเวมวยโอเคมาดูความหมายนะครับจเวนะครับมันมีตัวเวสสั้นลงเป้านะครับผมน่าจะพิมพ์ผิดเนาะแปลว่าเลี้ยงอาหารจเวแปลว่าควายจัวแปลว่าก้าวนะครับอัดวิดีโอไปก็ง่วงนอนไปจัวแปลว่าโอ้อวดชเวคำนี้แปลว่าประหยัดครับชเวคำนี้แปลว่าเหงื่อจเวคำนี้แปลว่าน้ำยาหรือแปลว่าเคลือบนะครับจเวคำนี้แปลว่าหนี้สินหรือร้องลั่นนั่นเอง เชวยคำนี้แปลว่าปริด เชวยไม่มีความหมาย มวยแปลว่างู โอเคเนาะ ต่อไปนะครับ สักกะลงนะครับ มีอะไรบ้าง มีคำว่าเจว เจวแปลว่าควายครับ เจวโอ เจวโอง เจวโองแปลว่าองค์เคลือบนะครับ เจวโอ มวย มวยแปลว่างู เจวกอตีนะครับ เจวกอตีแปลว่า เจว กอตีนะครับ แปลว่า <coughs> ขอโทษนะครับ ไอนะครับ เจกอตีแปลว่าอะไรเอ่ย น่าจะเห็นแล้วเนาะ เป็นผลไม้นะครับ ที่มีลักษณะคล้ายๆกับอะไรเอ่ย คล้ายๆกับส้มนะครับ เนาะ เจกอตีแปลว่าส้มโอ โทษทีนะครับ อาเจอมวยนะครับ อาเจอมวยแปลว่างานเลี้ยงนะครับ อาเจอมวย จวาวา จวาวาแปลว่าโอ้อวด โง่เจ โง่เจแปลว่าร้องไห้ ช่วยจ้า ช่วยจ้าอธิบายဆိုလို့ရှိရင်เหงื่อตกလို့ခေါ်ပါတယ် ကြွယ်ဝ ကြွယ်ဝအဓိပ္ပာယ်ဆိုလို့ရှိရင်มั่นคงဖြစ်ပါတယ် ကြွယ်ကရာ ကြွယ်ကရာ ကြွယ်ကရာအဓိပ္ပာယ်ဆိုရင်เคลือบกาน้ำဖြစ်ပါတယ် ရွှေတာယေ ရွှေတယေ ရွှေတယေคือการประหยัด ကြွေးကြော် ကြွေးကြော်ဟိုร้องလို့ခေါ်ပါတယ် ချွေးမ ချွေးမลูกสะใภ้ โอเค ภาษาเส้นนี้จะนอนไล่ส่งไหมเนาะ ရွာလူကြီးများကြွလာပြီးကျွေးပကံယူခဲ့ပါကျွေကတိထထားပါကျွေမွေပြုစုပါရစေเราจะเข้าไลฟ์สดเมนะครับရွာလူကြီးများကြွလာပြီးကျွေပကံကျွေပန်းကန်ယူခဲ့ပါကျွေကတိတဲထားပါကျွေမွေပြုစုပါရစေนะครับ เนาะอ่ะยูอาลู ยูอาลูแปลว่าชาวบ้านนะครับ ชาวบ้านทำไมเยอะแยะเลยเนี่ยทำไม จัวลาบี ก็คือแบบก้าวนะครับ น่าจะแปลว่าชาวบ้านเนี่ยก็ต่างที่จะเติบโตหรือก้าวไปข้างหน้าพร้อมๆกันนะครับนะ เจปานกันอยู่แค่บานะครับ เจปานกัน ประกันนะครับ จานหรือถ้วยนะครับ เจนี่แปลว่าอะไรเอ่ย เจแปลว่าเคลือบนะครับ ขอโทษนะครับ หาวออกหน้าออกตา เอ้ยง่ายแต่เลย ก็คือ จานถ้วยที่เคลือบเนี่ยอยู่แค่บาเอามาไหม เจกตีส้มโอ แททาบานะครับเจกตีส้มโตแททาบา ก็คือ ได้เอา ส้มโอมาไหมมาอ่าแทะนะครับแทะคำนี้แปลว่าใส่หรือแปลว่าเติมนะครับ เจมวยนะครับแปลว่าเลี้ยงนะครับเลี้ยงดูนะคะเจมวย เพียวสู้แปลว่าปรนนิบัติ เรียบเรียง บายาเซแปลว่าทำไว้สรุปนะครับก็คือ ชาวบ้านเนี่ยเขาก็ต่างที่จะเติบโตก้าวไปข้างหน้าเหมือนเหมือนกัน เจประกันคือถ้วยเคลือบอะไรจานเคลือบเนี่ยเอามาไหม ส้มโอนะครับ จงใส่เอาไว้ใส่ส้มโอนะครับเจมวยพิยุสุบายาสารจงปฏิบัติหรือทำกิริยาแบบนี้นะครับจนเลี้ยงดูปฏิบัติ ไว้นะครับอะไรแบบนี้เนาะ ต่อไป เมตาลาเลตาลาเมตติทาบาเมทิกาเซคาตัวยาเมสยาวุน จวลาบีเข้าได้สู่เมเนาะ เมตาลาเลตาลาเมตติทาบาเมทิกาเซคันตัวยาเมสยาวุจวลาบี หมายถึงความหมายนะครับ มวย งู ตันเสียง เล่ลม ตันเสียง เสียงลมหรือเสียงงูเหรอ มวยงูตติทาบาตติทานี่แปลว่าเฝ้าระวังนะครับตระหนัก หรือระวังครับระวังจงระวังไว้งูเนี่ย เวที่ก้านะครับถ้าเจองูอะไร ที่แปลว่าเจอนะครับ ถ้าเจองูแล้วเซคานนะครับแปลว่าคลินิก ตัวย่าแม่ต้องได้ไปที่คลินิก จะถูกไปที่คลินิกนะครับถ้าเจองูกัดเนาะเสียวูหมอ จ้วลาดีจ้วลาดีก็คือมานะ สรุปก็คือเสียงลมหรือเสียงงูเนี่ยถ้าเป็นเสียงงูให้ เตือนสติตัวเองไว้นะครับสำรวจตัวเองไว้นะครับเมียที่กล้าเจองูกัดเนี่ยก็ไปที่คลินิกนะครับต้องไปคลินิกหมอก็จะรีบมาเลยเนาะ နောက်ပြီးရင်ကျွန်တော်ဖတ်နေတယ်လူခလေးအတေရွှေချဤအတိမြကျွေကြလာပြီကျွဲနွားမစားစေရရွှေဒီဒီစေကြသည်လက်ခါလိုက်ဆိုမယ်လူခလေးအတိရွှေချဤအတိမြကြွအတိမီအတိမြကျွေကြလာပြီကျွဲနွားမစားစေရရွှေဒီဒီကြသည်มาดูความหมายนะครับ ลูคะเลนะครับ เด็กๆนั่นเองเนาะอาตีผลไม้เฉวยชานะครับเฉวยชาแปลว่าปลิดตก ปิดทิ้งนะครับ ก็คือผลไม้เนี่ยมันถูกปิดทิ้งโดยเด็กๆคนหนึ่งนะครับอาตีเมียนะครับ ผลไม้เยอะแยะเลยเจจ้านะครับเจจ้าแปลว่าร่วงหล่นนะครับ ม้าหมดเนาะเจนัววัวควายนะครับเจนัวว่าวัวควายเนาะมาซาเซยะนะครับ ห้ามกินนะเชวดีดีนะครับเชวดีดีคือเหงื่อตกซิกซิกนะครับจ้าแปลว่าตกจ้าดีอธิบายก็คือเด็กๆไปปลีดผลไม้ปลีดขั้วของผลไม้นะครับ ซึ่งก็ทำให้ผลไม้เยอะๆเนี่ยมันร่วงหล่นลงจากมาเก็บหมดเลยนะครับวัวควายเนี่ยห้ามกินนะครับ เพราะว่าเหงื่อตกซิกๆเลยนะครับ ขึ้นไปเอาผลไม้เนี่ยဒီမှာကျွန်တော်ဖတ်နေတယ်นะครับကျွေပအိုဝဲလာဒီအကျွေမဝဲပါကြွားကြွားလဝဝမနေရငွေကိုချွေထားပါ เนี่ยเข้าได้ส่วนไหมเนาะကျွေပအိုဝဲလာဒီအကျွေမဝဲပါကြွားကြွားကြွားนะครับคำนี้นะကြွားကြွားဝါဝါမနေရငွေကိုချွေထားပါนะครับแปลนะครับကျွေပန်အိုကျွေပန်အိုแปลว่ากระถางต้นไม้แหวว่าซื้อลาว่ามาอะเจแปลว่าหนี้สินนะครับมาแหวซื้ออะไรที่แบบติดหนี้หรือค้างหนี้เนี่ยไม่ควรซื้อนะครับจัวจัววาวานะครับ จัวจัววาวามเนยะนะครับ แป๊บนะ จัวจัววาวาเนี่ยแปลว่าอะไรเนาะ จัวจัววาวาแปลว่าโอ้อวดนะครับ มเนยะไม่ทำแบบนั้น เวโกเชตาบานะครับ เวโกก็คือ ที่เงินทองนะครับ เงินทองทั้งหลายเหล่านั้น เชตาคือประหยัดจงประหยัดไว้นะครับ สรุปก็คือกระถางต้นไม้เนี่ย ซื้อมาแล้วเหรอ ถ้าเป็นหนี้สินเนี่ยห้ามซื้อนะ แล้วก็โอ้อวดเนี่ยก็ไม่ควรทำด้วย เงินทั้งหลายทั้งหลายเนี่ยควรที่จะเชตาก็คือประหยัดไว้นะ ครับก็สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็สอนเพียงเท่านี้ ถ้ามีผิดตรงไหนผิดพลาดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอไปนอนหลับแล้วไม่ไหวตาปรือครับผมต่อต่อ